ผมรู้จัก
หมดเลย
Mini Zoo ก็เพราะเนี่ย Fennec Fox แล้วก็รู้จัก
<laughs>
Fennec Fox ก็เพราะ Mini Zoo
อ่า
อืม
เพราะว่าจริงๆ Fennec Fox เนี่ยเป็นเป็นสัตว์ที่มันขายตัวมันเองได้
ครับ
คือมันน่ารักของมันเองไม่ต้อง present เยอะเลย
อืม อันนี้ Bush Baby ยักษ์
ใช่ Greater Bush Baby
อันนี้ลูกหรือตัวใหญ่
อายุประมาณหกห้าเดือนละ
ห้าเดือน
ห้าเดือนลูกเกิดที่นี่
เกิดที่นี่
ใช่เกิดที่นี่ จะลองเลี้ยงดูว่านิสัยมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋ออันนี้เอาไว้วิจัยนะครับผม
ใช่คือเหมือนเวลาถ้าเกิดเราจะทำเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะเราต้องลองเลี้ยงเองก่อนว่ามันข้อดีข้อเสียมันไง
อ๋อ จะได้ตอบลูกค้าได้
เออเวลาตอบเขาได้ใช่
เฮ้ยดูนะ
<laughs>
กัดไหม
ไม่กัดไม่กัด
ไม่กัดอันนี้คือพี่โอ๊ตก็ป้อนนมเลยป่ะ
ผมแยกตอนอายุประมาณสามอาทิตย์แล้วก็เหมือนชงนมให้เขากินก็แค่ไปจับจับเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ๋อเฮ้ยดูของงงเฮ้ยเห็นกล้อง bush baby กินอะไรพี่
กินแมลงเป็นหลัก
กินแมลงเป็นหลัก
กินแมลงผลไม้ ไข่นก
อืม
เขาอยู่บนต้นไม้ตลอดชีวิต
เหมือนนางอายป่ะกินการกินนะนะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงใช่แมลงผลไม้ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก
ครับ
อืมพวกด้วง ลูกนก อ่ากิ้งก่า
อ๋อหูใหญ่ตาโตนี่ก็ต้องเป็นสัตว์กลางคืน
ใช่ จริงๆเขาตื่นตื่นช่วงประมาณสักสองทุ่มถึงมืดๆอ่ะถึงจะออกมาอืมแต่นี่ด้วยความที่ว่ามันคุ้นคนอ่ะ
อ๋อ ครับ
มันเจอคนยืนตรงนี้มันก็ออกมาละ
อ๋อแล้วเวลาให้พี่ก็พวกนี้คือให้อาหารกลางคืนใช่ไหม เย็นเย็น
ให้เย็นให้เย็นเย็นสักประมาณหกโมง
อืม
เพราะให้ให้กลางวันมันก็ไม่ตื่นมากินเน่า
และ เมื่ออยู่ในที่เลี้ยงเงี้ยให้อะไร ให้อะไรกิน
อยู่ในที่เลี้ยงผมมีนมมีอาหารสำเร็จรูปจิ้งหรีด หนอนรถด่วนหนอนไหม
อืม
จิ้งหรีดแช่แข็งได้หมดเลย
ครับ
แล้วก็นอกนั้นก็เป็นผลไม้รสหวานทั้งหมด
กินได้หมดเลยเฮ้ยแต่มันใหญ่กว่า bush baby ธรรมดาเยอะเลยนะเนี่ย
ใหญ่เดี๋ยวรอรอมันออกมาก็ได้
เว้ยมือนิ่มอ่ะ และเขากระโดดเหมือนตัวเล็กไหม
ไม่ครับเขาจะพวกนี้ใช้เดินสี่ขา
อ๋อเดินสี่ขา
มีมีกระโดดข้ามกิ่งไม้บ้างแต่ว่าจะไม่เหมือนกับตัวเล็กตัวเล็กนี่แทบจะไม่เดินกระโดดอย่างเดียวเลย
ครับ กระโดดอย่างเดียว
ใช่แล้วยิ่งโตขนเขายิ่งฟู
ก็ยังมีความเสียวแต่อาจจะมีแทะๆบ้างแหละเป็นเรื่อง
ให้เขาแทะแทะตามปกติ
เป็นเรื่องปกติอ่ะขาดมดมแล้วก็แล้วกันดมแล้วก็แล้วกันนี่ไงแทะ อ๋ออ๋อเฮ้ยอย่างนี้ชอบ
กัดเล่นกัดเล่น
แทะแทะ แทะ
มาละ
ไม่ออกมานะลูกเดี๋ยวตามลำบาก นี่นะครับอันนี้คือเขากินโซเดียม นะฮะ
เค็มเลยนะ
แล้วสัตว์พวกนี้ชอบกินเค็มๆเหมือนกันนะพวกสัตว์ป่าเนาะ
มันคงเค็มๆอ่ะมีเกลือมีอะไรเงี้ย
ใช่คือลิงหลายๆชนิดอ่ะผมก็เห็นลงต้นไม้มากินดินกินเกลือนะกินโป่งอ่ะ
กินโป่งใช่
ไม่รู้มันช่วยในเรื่องอะไรพี่
ผมว่าช่วยเกลือแร่วิตามินต่างๆแล้วก็ระบบการย่อยนะเท่าเท่าที่ดูนะ
อืม เนี่ยพี่โอ๊ตไม่ค่อยมีเหงื่อผมว่ามีเหงื่อเห็นไหมเนี่ยเขาชอบเนี่ย
<laughs> ชอบเลย
ชอบเหงื่อ
เนี่ยนี่หางเขา
เฮ้ยเท่อะ
ยิ่งโตยิ่งฟูนี่ยังไม่ฟูมากเพราะว่าเขายังเป็นลูกๆอยู่ครับ
อ๋อเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเราลืมได้หลายตัวยังพี่โอ๊ต
เอ่อผมได้แค่สามตัวเองเพิ่งเริ่ม
สามตัว เพิ่งเริ่ม
ผมเริ่มเมื่อปีปีที่แล้ว
ที่แรกซะมั้งเนี่ย
ใช่เอามาที่แรกเลย
ที่แรกบุยเบบี้ยักษ์
แต่ว่า คนที่เอาไปนะก็ได้ลูกเห็นได้ลูกกันบ้างแล้วนะ
ได้ลูกแล้วเหรอ
เออได้ลูกกันแล้วเร็วมากเลย
เฮ้ยดีอ่ะ พวกนี้ก็เลี้ยงกี่ปีพี่กว่าจะได้ลูก
ผมว่าต้องมีสองปีขึ้นแต่ว่าชุดที่เอามาผมเอาตัวรุ่นๆกับตัวใหญ่มาไง
ครับ
แล้วลูกค้าที่เขาเอาไปเนี่ยก็เห็นว่าได้ลูกกันแม่ละตัวสองตัวนะอืม
อ๋อก็เขาอาจจะไปเลี้ยงใกล้ๆปีปีนึงก็ได้ลูกอะไรประมาณนี้เนาะเฮ้ยน่ารักอันนี้ก็ความเปรียวก็จะน้อยกว่าลิงกระรอกมาอีกนิดนึง
อ่า อ่าใช่ใช่จะมันจะเรียบร้อยหน่อย
อ่า เรียบร้อยอ่ะและนิ่มอ่ะเมื่อกี้แบบ
แต่แต่กลางคืนก็จะไวกว่าตอนกลางวัน
อยากให้คิดได้สัมผัส ครับ
ถ้าเป็นช่วงที่เขาตื่นเต็มที่
อ่ะสถานีต่อไป แตกต่างจากที่บ้านเราสิ้นเชิงแล้วครับผม อันนี้เปิดเปิดทางนี้ ที่บ้านผมสวมทางนี้ เออ เฮ้ยแปลกแปลก เล่นหน่อย
<laughs> นี่นวัตกรรมใหม่
เออ แปลกนะแต่ที่บ้านผมสวมทางนี้แล้วก็เปิดข้างหน้าแล้วแต่ก็ก็ดีอยู่แล้วแต่ modify ไปแวะแวะอันนี้สถานีนี้แวะนะครับผม
อันนี้มีมีหลาย หลายชนิดอยู่ในนี้
หลายชนิดเหรอ
<laughs> หลายชนิด
นี่แค่โรงนี้ใหญ่กว่าบ้านผมแล้วพี่โอ๊ต นี่แพ้แคะโอ้กระแสดีมากตั้งแต่ไปหาไปหาพี่ตีมานี่ต้องมีฮุกด้วยใช่ไหมนะ
อ่าอันนี้แพ้แคะใช่ใช่ อันนี้แขวนในวิตามินเกลือแร่เขาไว้ครับ
เออแพะแคะแพะแคะอันนี้ก็เอามาเพาะใช่ไหม
แพ้แคะตอนนี้ก็ อันนี้เอามาเพาะใช่เพราะว่ามันมันก็ต้องมีอะไรหลากหลายให้มันให้ลูกค้าเขาแบบชอบอะไรเงี้ยครับ
ใช่ หลากหลายมากอันนี้ ก็ยังรุ่นๆซะมั้งหรือหรือเป็นพ่อแม่แล้ว
อันนี้ เออเป็นพ่อแม่แล้วนะเพราะไอ้ตัวนั้นมันท้องแล้วนั่นน่ะ
ท้องแล้วด้วย
เออตัวนั้นมันท้องแล้ว
โอ้เอาแล้วใครอยากจองจองเลยไหม
อืม
จองเลยไหมครับติดต่อมานะครับหาพี่โอ๊ตมินิซูคาเฟ่ใช่ไหมคาเฟ่ใช่ไหม
<laughs> ครับ ใช่
แมวทะเลทรายสายพันธุ์
เขาเรียก sand cat ครับ
Sand cat
sand cat ก็คือแปลก็คือตรงตัวก็แมวทะเลทรายเป็นแมวชนิดเดียวในโลกที่อยู่ในทะเลทราย
อ่ะ
เขาจะอยู่กับ fennec fox เป็นแมวที่หาตัวได้ยากเพราะในธรรมชาติเขาอะเขาจะเดินแบบไม่ทิ้งทิ้งรอยเท้าไว้เลย
เขาเขาคานต่ำ
ปก
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ทหาร
อ๋อ
เขามีขนที่อุ้งเท้าเดินมันก็จะไม่มีรอยตีนตีนเขา
ครับ
แล้วก็เขาเอาไว้ป้องกันความร้อนจากทะเลทรายครับกับจากทรายอ่ะ
อืม ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะ
ดูสีสีขนกับหูปกติแมวมันจะหูไม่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 บานขนาดนี้
ครับ
นี่หูมันจะบานออกเพราะระบายความร้อน
ตกตก
แล้วก็สีขนเนี่ยเอาไว้แบบเวลาถ้าเขาเจอคนเขาจะหมอบ
อ๋อ เหมือนเลยเนี่ย
อ่ามันจะเหมือนทรายสีกลืนกันไปเลย
อันนี้พี่โอ๊ตเลี้ยงกรงละตัวหรือคู่เนี่ย
เป็นคู่ครับนี่อยู่นั่น
อ๋ออยู่ข้างใน
ตัวผู้จะกะโหลกใหญ่ตัวเมียจะกะโหลกเล็กนี่ตัวเมีย
แล้วอย่างนี้ลูกเลี้ยงเชื่องไหม
เชื่อง
เหมือนแมวทั่วไปไหม
อ่าไม่ไม่เหมือนซะทีเดียวแต่ว่ามันสามารถเอามาอุ้มเล่นจับเล่นอะไรได้ครับแต่ว่าจะให้มาคอเคลียร์เหมือนกับแมวเปอร์เซียยังไม่ยังไม่ได้
อ๋อก็ยังมีแนวป่าอยู่บ้างนิดนึง
ใช่เพราะว่าจริงๆมันเป็นถ้านับจากที่ผมเลี้ยงเนี่ยก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง คือรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองเอง
อือฮึ
แต่แมวบ้านเนี่ยมันเป็นร้อยร้อยรุ่นทำกันมาเป็นแบบกี่ร้อยปีแล้วใช่ไหมมันจะมันเจอคนมาตลอดชีวิตแล้วครับ
ใช่ อือฮึ
แต่อันเนี้ยยังเพิ่งเริ่ม
อือฮึ กินอาหารดีพุงป่อง น่าจะใกล้คลอด <laughs> อ๋อนี่เป็นโน้ตนะครับผมเออ ใส่แมวผสมวัคซีนอ่าก็แสดงว่าก็ทำวัคซีนเหมือนกันปกติทั่วๆไป
ใช่ครับวัควัคซีนของแมวที่เป็นเชื้อตายวัคซีนสำหรับสัตว์ป่า
อ๋อ
ถ้าเราไปใช้วัคซีนของแมวบ้านเนี่ย
ครับ
บางทีเขาบางตัวเขาไวต่อโรค ฮะ
เขาดีใจเหรอ
ใช่เขาดีใจ
ดีใจร้องอย่างนี้เหรอ เมื่อกี้ผมหยุดเลยเฮ้ยกัดกันบอกว่า Fennec Fox
ใช่อันนี้
ก็ยังขายดีปะ
อันนี้ Fennec Fox เป็น exotic แรกๆที่ผมทำเลยโลโก้ร้านก็เป็น Fennec Fox เหมือนกัน
ผมรู้จัก Mini Zoo ก็เพราะเนี่ย Fennec Fox แล้วก็รู้จัก
<laughs>
Fennec Fox ก็เพราะ Mini Zoo
Fennec Fox เนี่ยเป็นเป็นสัตว์ที่มันขายตัวมันเองได้
ครับ
คือมันน่ารักของมันเองไม่ต้อง present เยอะเลย
อืม
มันเป็นจิ้งจอกที่เล็กที่สุดในโลกใช่
สีสวย สีสวย
สีสวยแล้วก็ไม่ไม่ดุร้าย
อ่า
แล้วก็เหมือนสำหรับใครที่มีพื้นที่จำกัดอย่างเงี้ยครับเขาก็เลี้ยงในห้องนอนหรือเลี้ยงในกรงเล็กๆก็ได้
ครับ อันนี้ก็เป็นสี original
ใช่ครับเขาจะมีสีครีมเข้มครีมอ่อนแค่นั้นเอง
อ๋อแล้วเขากินอะไร
ครับ ที่นี่ให้กินบาร์ฟกินอาหารเม็ดนะครับแล้วก็มีเสริมไข่ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ไข่ต้มหนอนแมลงเนี่ยครับ
อ๋อเฮ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs> มันแปลกดีอะ
เขาก็อันนี้ก็เดินจูงได้
จูงได้แต่ว่าจะค่อนข้างประสาทไวนิดนึงหมายถึงว่าหูเขาใหญ่อะ
ใส่โซ่จูง อืม
เวลาจะเอาออกข้างนอกก็คือต้องระวังนิดนึง
คือถ้าแบบอะไรตกใจปุ๊บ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 
มันขี้ตกใจใช่อืม
เท่อะ
พวกนี้ห้าปีหมดละห้าหกปีละ
ห้าหกปีแล้วเป็นพ่อแม่แล้ว
ใช่ครับ
ไปดูทำหูดิ
สงสัยเขาสงสัย
สงสัยสงสัยตอนนี้ก็ยังมีลูกมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เอ่อช่วงช่วงเมษาครับถึงจะเป็นฤดูเขาครับ
ฤดูที่มีลูก
ใช่ก็จะเป็นปีละครั้ง
อ๋อ นกเลีย
อันนี้ก็นกเลียนก
อันนี้อันนี้เลี้ยงเล่น
เลี้ยงเล่นใช่
เลี้ยงเล่นโอ้โหเอาแค่นี้เขาไม่ออกเหรอพี่โอ๊ต
จริงๆถ้าเขาอยากจะออกเขาก็กระโดดทีเดียวออกเลยครับแต่ว่าปกติเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ แต่นกเลียบินไม่ได้
ไม่ได้ครับปีกเขาเล็ก
โตแค่นี้
ใหญ่กว่านี้นิดเดียวเอง
ใหญ่กว่านี้นิดเดียว
ใช่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่มากกว่านี้แล้วครับ
ที่น่าเลี้ยงคืออาจจะไม่ดุเหมือนนกกระจอกเทศ
ใช่ เดี๋ยวนี้
และเราเอาอยู่
เดี๋ยวนี้พวกรีสอร์ทสวนสัตว์เขาไม่ใช้นกกระจอกเทศแล้วก็จะใช้นกเรีย
อ่า ครับ
แล้วนกเรียมันมีสีอื่นด้วยไงมันมีมันมีสีเทาสี
อ๋อมีหลายสี
สีดำสีขาว
ครับ
สีด่างๆก็มีขาวดำ
อ๋อ
แต่อันนี้คือเขาเรียก white rhea ก็คือตัวสีขาวตาสีฟ้าผมว่าถ้าไซส์ขนาดนี้มันจิกอะไรมันก็ไม่เจ็บ
ครับ
เขาเวลาจับก็จับช่วงคอแล้วก็ประคองอยู่เลยแต่ถ้าไอ้นกอะไรนะนกกระจอกเทศนะ
ใช่ คือ ถ้านกก็ ใช่ ขามันนี่อย่างนี้เลยนะ
เตะทีนี่ไม่คุ้มนะ
ถ้าจะอยู่มันไม่สนใจอะไรมันปึ้งแค่เนี้ยเรียบร้อยนี่เข้านี่มาเงิบ
<laughs> ใช่ไม่คุ้มเลย
อันนู้น
อันนู้นเป็นวัวแคระครับชื่อวากิว
วากิวโอ้โหชื่อ
วากิว ข้ามไปไหม
ชื่อน่ากินมาก วากิว เอาข้ามได้ด้วยเนี่ยชอบดีไซน์กรงอันนี้พี่โอ๊ตออกแบบเองใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับแต่เป็นแบบรุ่นแรกๆสมัยผมทำฟาร์มแรกๆผมก็ คิดเองทำเองไปเรื่อยอะไรเงี้ย
ช่างก็ขยันดัดเนาะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่ดัดตัดแล้วก็เชื่อมบ้างบ้างบ้างวัวแคะนี่เป็นสายพันธุ์หรือว่าการผิดปกติพี่โอ๊ต
ตัดตัดเลยครับใช่ครับ มันเหมือนคนแคะครับ
เฮ้ย เขาเหมือนคนแคะ ก็คือเหมือนกันผิดปกติ
ใช่
แล้วถ้าแคะกับแคะเจอกันนะ ลูกอะ
ก็ได้ มีสิทธิ์เป็นแคะแต่ว่าจะพิการหรือไม่พิการต้องดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อใช่อย่างอันนี้ก็เหมือนยีนด้อยแล้ว
ใช่ครับที่มันมีแคะหลายแบบแคะแบบฟันเหยิน
อืม
แคะขาโก่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ครับ
อย่างที่ผมเล่นเนี่ยผมจะแคะแบบแคะสมส่วน
แค่สมส่วน
คือไม่ฟันไม่คือมันเหมือนวัวที่ย่อส่วนลงมา
ดุไหมครับ
ไม่ดุแต่ไม่ชอบให้จับเขาเฉย
ไม่ชอบให้จับเขาแล้วจับเราได้ไหม
ๆอืม
เฮ้ย อ๋อเขาตกใจนะเขาตกใจ
ใช่
อาหารกระสอบอาหารเม็ดใช่ไหม
เออเขาเรียกอาหารสำเร็จอ่าใช่ต้องขุน
อาหารวัวขุนแล้วเนาะ ถ้าอาหารวัวขุนนะโตไว
เอาช่วงหญ้ามันหญ้าไม่มีมันก็จะ
นี่เต็มที่แล้วมั้งอีกกี่ปีแล้วเนี่ย
อ่าเจ็ดปีแล้วนะ
เจ็ดปี
เจ็ดปีแล้วผมผม
ตั้งแต่เด็กหรือตั้งแต่เลี้ยง
ตั้งแต่เด็กครับ
ตั้งแต่เด็ก
นับตั้งแต่เด็กแต่ผมเลี้ยงได้ประมาณน่าจะสี่ปีมั้ง
ผู้ชายผู้หญิงอะ
ตัวผู้ครับ
โอ้โห
ว่าจะหาคู่ให้เหมือนกันแต่ว่าเคยเอาตัวเผือกเอ้ยไม่ใช่ตัวเผือกตัวแคระที่มันเป็นตัวเมียมามันขึ้นผสมไม่ถึง
มี ไม่ถึง
ก็เลยอาจจะต้องพึ่งแบบเหมือนผสมเทียมหรือเปล่าใช่มันก็พยายามดมๆแล้วก็ตัวเมียก็พยายามจะไอ้นี่นะแต่มัน
แต่เหมือนอยากจะขึ้นใช่ไหม เฮ้ยแต่ผสมเทียมผมว่าน่าจะใช้ได้
เนอะอืมผมว่าจะลองผสมเทียมดู
ให้พวกพี่ปศุสัตว์อะนะครับเขารับหมอรับรีดอยู่รีดน้ำเชื้อแล้วเก็บไว้คือที่เขาเก็บกันเยอะๆเพราะว่าเขาบอกอะไรนะเผื่อแบบตัวผู้ตายไปแล้วน้ำเชื้อก็ยังอยู่
อ๋อเหรอเออ อ่าก็ยังใช้ได้อยู่ เหลือตัวสุดท้ายพอดี
ครับ อะไรอะ
อ่าเป็นจิ้งเหลนที่ใหญ่ที่สุดในโลก
จิ้งเหลนใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่ใช่ของ เกาะโซโลมอน อ่าแต่หลายคนน่าจะรู้จักแล้วแหละ
อ๋อเกาะ เกาะโดเรมอน
โซโลมอน
ออกโซโลมอน
นี่ครับ จิ้งเหลนหางลิง
เฮ้ย
ห้ามกัดนะ
อ้าวกัดด้วยเหรอ
กัดเจ็บเหมือนกัน
อ๋อ จิ้งเหลนหางลิงเพราะหางเขาอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ อ่าเขาจะใช้หางเนี่ยเกี่ยวกับต้นไม้ เป็นจิ้งเหลนที่อยู่บนต้นไม้
ครับ
ส่วนใหญ่เราจะคุ้นกับจิ้งเหลนที่อยู่บนอยู่กับพื้นใช่
อยู่กับพื้น
แต่เนี่ยดูหางเขานะครับ เขาจะเอาไว้เกาะต้นไม้แล้วก็จะกินใบไม้เป็นอาหาร
อ๋อ เอ้า
ไม่กินไม่กินแมลง
ไม่กินเนื้อ
เออ ไม่กินไม่กินเนื้อใช่ อันนี้ลูกมันนะ จริง ๆ ตัวใหญ่มันจะประมาณนี้
นี่ลูกมัน
ลูกมันพอดีผมเก็บไว้เพราะว่าสีมันเหลือง
อ๋อ
มันจะมีม็อบของมันอยู่
ตัวเมีย
เอ่อผมเดาว่าตัวผู้
อ้าวเดาว่าตัวผู้
เพราะว่าหัวมันเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
เฮ้ย หางแบบ เอาจริงๆมันก็เหมือนเวลนะ
อ่ะ อยู่เฉยๆไว้ทำตัวเป็นกิ่งไม้ไว้
<laughs> ที่นี่ไม่ใช่เลยนะครับผม กลัวโดนกัด เห็นเขี้ยวแล้วเหมือนอีกัวน่าเลยพี่ เฮ้ย สวยอ่ะ
<laughs> สวยดูตาตาสวยมาก
ตาสวย
ตาเป็นสีเหลืองเลย
เป็นจิ้งเหลนที่กินใบไม้นะครับ แล้วพี่โอ๊ตก็ให้กินผักเหมือนอีกัวน่าใช่ไหม
ใช่ ใช่เลี้ยงเหมือนอีกัวน่าเลยครับ
อุ้ยเลี้ยงง่ายอ่ะ
แครอทฟักทองใบพลูด่างใบยอดไม้อะไรเงี้ย ชอบกินมาก
อ๋อ เออ เฮ้ยเท่
อืม
เนี่ยเกี่ยว เกี่ยวหางหางจะเกี่ยวเหมือนเวล
แล้วตัวนี้เจอที่เกาะโซโลมอนที่เดียว
ในโลก
ใช่ ไม่ไม่มีที่อื่น
ยอด ธรรมชาติใกล้สูญพันธุ์ยังครับใช่ไหม
ผมว่ายังไม่เท่าไหร่แต่ว่ากลายเป็นสัตว์ที่ที่ค่อนข้างจะเขาไม่ค่อยส่งออกมาแล้ว
อ่า
หมายถึงว่าประเทศเขาอาจจะเก็บ
เขาก็อยากจะอนุรักษ์แล้ว
อืมใช่เขาจะอนุรักษ์แล้ว
Monkey tail
Monkey Tail อีก
โอ้ยสุดยอดเลย อันนี้มาตามาต้าใช่ปะ
อืมใช่มาทามาต้า
โหนี่ตัวใหญ่นะเนี่ย เคยเห็นแต่ตัวเล็กๆ
ใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ผมเคยเห็นตัวใหญ่สุดอะรู้ไหมตัวแค่ไหน
อืม
แค่เนี้ย
<laughs> นี่คือใหญ่สุดแล้ว
ที่ที่ที่ผมเคยเห็น
อ๋อ
<laughs> ที่ผมเคยเห็นแต่นี่โอ้โหใหญ่มาก
อืม นี่ตัวยักษ์เลยครับตัวตัวถือว่าผสมแล้วด้วย
ยักษ์มาก ผสมแล้ว
ใช่แต่คิดว่ายังไม่ได้ไม่น่าไข่
อันนี้เขาก็ต้องเอาขึ้นมาไข่ข้างบนปะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ผมยังไม่มีที่ให้เขาเลยครับ
อ๋อ ก็คือ
แต่เห็นมันขึ้นผสมกันตลอดมันมีผู้สองเมียสองนี่แหละ
เพาะเหมือนเต่าธรรมดาใช่ไหมครับ
ชุดเล็กชุดใหญ่ ผมว่าพอยาก
ขอยาก
โอกาสได้น่าจะน้อย
เคยได้ยัง
ไม่เคยเลยครับ
อ๋อ
ชอบเลี้ยงเล่นเฉยๆแต่พอเลี้ยงไปสักพักพอมันโตมันขึ้นผสมกันไง
ครับ
อืมไม่ได้หวังว่าจะได้หรอก
อืม และมันผสมไปก็ต้อง เดี๋ยวพี่โอ๊ตก็ต้องหาทรายใช่ไหม
ผมกะว่าจะรอดูก่อนถ้ามันมันไข่ไข่ได้ไข่ในน้ำอ่ะเดี๋ยวค่อยทำที่ที่มันแบบเอาทำใหญ่ๆให้ไปเลยจริงจัง
อ๋อ ขอดูรอบแรกไปก่อน
ใช่ใช่เพราะว่าถ้ามัน
แต่พวกนี้มันมันก็ไข่เป็นเป็นหลุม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 ไปใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าในธรรมชาติมันแทบจะไม่ขึ้นมาขึ้นมาทำอะไรเลยนอกจากไข่อย่างเดียว
ขึ้นมาไข่อย่างเดียว
ขึ้นมาไข่อย่างเดียวแล้วก็ลงน้ำอย่างเดียว
แล้วพวกเต่าคองูเนี่ยก็อยู่ในน้ำอย่างเดียวป่ะ
อยู่ในน้ำอย่างเดียวมันจะขึ้นบกก็ต่อเมื่อมันออกขึ้นมาวางไข่
ครับ
กับกับตากแดดนิดหน่อยแต่อันนี้ยิ่งกว่าอีกอันนี้คือตากแดดก็คือตากจากในน้ำ
ไอ้เต่ายิ้มก็อยู่ในน้ำอย่างเดียวใช่ไหมไอ้ African helmet อะเต่ายิ้มอะ
อ๋อขึ้นขึ้นมาอันนั้นคล้ายๆญี่ปุ่นมากกว่าคล้ายๆเต่าญี่ปุ่นก็ขึ้นมาเออรับแดดอย่างเงี้ย
อ๋อจะมีขึ้นมาแดดบ้าง แต่เต่าคองูส่วนมากจะอยู่ในน้ำ
อ่าใช่แล้วก็เต่าพวก
ถูกไหม
alligator พวกไอตัวเนี้ย
อ่า
ส่วนใหญ่จะซุ่มอยู่ในน้ำหมด
อ๋อ alligator ก็ส่วนมากอยู่ในน้ำ
ใช่แต่ snapping ขึ้นบน
snapping ขึ้นบน
อ่า snapping ขึ้นบน
อ๋อ
งงนะ
งงเออมันก็เป็น snapping เหมือนกันเนาะ
ใช่
แมนดารินนี่เป็นเป็ดที่ผมชอบมากเมื่อก่อนสมัยตอนเด็กๆอ่ะคือไปตามสวนนกไชน่าสวนสัตว์ต่างๆจะเห็นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเป็ดที่สวยอ่ะ
อืม ใช่เนี่ยมันสวยจริงนะ
สวยคือเห็นตอนนั้นจำไม่ได้ว่าไปที่ไหนอ่ะเขาทำเป็นเป็นบ่อกลมๆแล้วเป็นน้ำตกแล้วมี แบบเป็นธรรมชาตินั่นคือใฝ่ฝันตอนที่ผมเห็นนะอายุแค่ประมาณสิบกว่าๆเองนะ
<laughs> อ๋อ อืม โอ้โห
ยังมีความฝันที่อยากจะทำบอกเนี่ยโตไปผมจะทำอย่างเงี้ยเลี้ยงอย่างเงี้ยทุกวันนี้ยังไม่ทำ
อ่า
<laughs> ยังไม่ทำสักที ชอบมีหลายสี
แต่มันสวยใช่ ผมว่าสีสี original มันสวยสุดเนี่ยคือสีที่เยอะๆเนี่ย
เอา ที่กำลังเกาใช่ไหม
ใช่ธรรมชาติเลย
อืม
แต่สีแบบพิเศษเนี่ยอย่างตัวขาวๆอย่างนั้นน่ะนั่นคือมนุษย์ทำมันก็
เอ้าขาวนั่นแมนดารินเหรอ
ขาวก็แมนดารินเหมือนกันครับ
เอาอันนั้นไม่ใช่คอดักคอดักปากเหลือง
อ่า call duck จะปากเหลืองอันนี้เขาเรียกแมนดา
อ๋อ
white Mandarin สีขาว
ไว้แมนดาริน
ใช่แล้วก็มีสีบรอนซ์แมนดารินสีบรอนซ์ตัวตัวสีออกแบบเหมือนน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย
อ๋อโตที่เกาะ
อ่าที่หันหน้าไปทางผมเนี่ยอ่าก็ก็ก็ยังยังไงก็ยังไม่สวยเท่าตัว
กิดและก็พือ เอาตัวนี้
original เขานะ
ใช่เฮ้ยสีแบบอย่างก็วาดเลยอะ
นะครับผม นะใช่
พี่โอ๊ตวาดไปเนี่ย
<laughs>
<laughs> สวยสวยพวกนี้ออกลูกง่ายด้วยใช่ไหม
ออกไข่ง่ายด้วย
ออกไข่ง่ายด้วย
อืม เพาะกันในเมืองไทยได้เยอะแล้ว
อันนี้ เอามาเลี้ยงเล่น
ไม่ครับคือ คือผมอ่ะเอา call duck มาจากยุโรปแต่ว่าเหมือนสั่งเขาห้าตัวสิบตัวเขาไม่ไม่ได้ไม่ได้ส่งไม่ขายไง
ครับ อ๋ออันนี้พ่วง
อันนี้ก็พ่วงไว้มันครบร้อยตัวแล้วก็
พ่วงนี่เขาอ้างปะ แบบอยากได้นี่ด้วยอะไรประมาณนี้
อยากได้แค่คู่เดียว
อ๋ออยากได้แค่คู่เดียว
<laughs> แต่ว่าจริงๆอยากได้แค่ call duck นั่นแหละแล้วก็ที่เหลือผมกะว่าแบ่งออกไปอย่างเงี้ย
อืม พวกนี้ราคาแพงไหม ผมยังไม่เคยรู้ราคาแมนดารินเลยเนี่ย
แมนดารินเราขายกันอยู่ที่ประมาณคู่หนึ่งมีตั้งแต่แปดพันจนถึงหมื่นหมื่นสองอะไรเงี้ย
โอ้ยคู่แค่หลักพันเอง
ก็ถ้าเป็นตัวก็ตกตัวละสี่พันอะไรเงี้ยเองเพราะว่า
อ๋อ
แต่อันนี้ที่มันราคาสูงหน่อยคือหนึ่งนำเข้าสายเลือดใหม่แล้วก็เขาเป็นเป็ดที่โตเต็มที่อ่ะคือเอาไปผสมพันธุ์ได้แล้ว
อ๋อเหมือนแบบว่า เอาไปทำพ่อแม่ได้เลย
ใช่ แต่ถ้ามันถูกลงมาหน่อยก็จะเป็นเป็ดแบบเป็ดขนยังไม่เต็มอ่ะ
ครับ
ยังไม่มีสีแบบนี้
แมนดารินกับคอดักอันไหนแพงกว่าคอดัก
คอดักแพงกว่าเพราะว่าคอดักมันมีเหมือนลูกเล่นมันเยอะหมายถึงว่ามันมีปากสั้นตัวเล็ก
ร้อง
ปากยาวอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่
อ๋อเหรอ อ๋อมีลูกเล่นคือแบบ
คือมันเหมือน
สั้นๆก็ต้องแพงสิ
ใช่มันเหมือนหมาประกวดอ่ะมันจะมีหลายหลาย step แต่อันเนี้ยคือ
อ๋อ
โตมาก็เหมือนกันหมด
อย่างนี้เลย
เออมันสีเดียวกันหมด
พี่โอ๊ตมียันตะกรวดนะฮะ
<laughs> ต้องเรียกว่าตัวตัวเฮียตัว
ตัวเฮียใช่ไหม
ตะกรวดจะอีกแบบหนึ่งอันนี้แต่ว่าเป็น
อ๋อตะกรวดกับตัวเฮียไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
แตกต่างคือ
ตะกรวดหรือตัวแลนก็ไม่ลงน้ำนะมันส่วนใหญ่จะขุดรูอยู่วิ่งตามพื้นตัวตะกรวดจะเป็นตัวจุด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 หัวเหลืองๆนะเคยเห็นไหม
จุดเล็ก
เออจุดเล็กๆจุดละเอียดเลยครับยิบยิบ
ๆอ้าวแล้วที่บ้านเราที่
ที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกตัวเหี้ย
เอ้าเหรอ
ใช่ water monitor
water อันนั้นคืออยู่ในน้ำ
อันนั้นคือเป็นลายดอกเป็นคาดดอกดอกดอกอย่างเงี้ย
ลายดอก
ใช่
ถ้าแลนคือทางภาคอีสานที่อยู่บนต้นไม้ที่เขาสอยกินกัน แลน
แลนก็คือตะกรวด
แลนก็คือตะกรวด
ทำไมถึงเรียกแลนอ่ะเพราะว่ามันอยู่ที่พื้นไง
ไม่ ไม่รู้
แลนพื้นดินอย่างเงี้ยแต่ทำไมไม่ขึ้นทำไม
แลนแลนแล่นเออภาษาอีสานแล่นว่าวิ่งอะไร
ทำไม อ๋อเหรอไม่รู้แต่แลนที่ทำไมต้องสอยบนต้นไม้อ่ะ
น่าดิ
หมายถึงอันนั้นมันตะไอ้นี่เปล่าไอ้กิ้งก่าหัวฟ้าอะไรนั่น
ไม่ใช่
เหรอไม่รู้ไม่ไม่ไม่เคยเห็นเขาสอย
เหมือนตะ ตอนเนี้ยคือผมเริ่มเอามา mix กันแล้วที่พี่โอ๊ตบอกว่าเฮ้ยแลนก็คือตะกรวด เออมันก็เหมือนตะกรวดนะ แต่แลนอะที่มันตัวสีน้ำตาลอะ
อ่า
ตัวสีน้ำตาลแทบจะไม่มีดอกไม่ใหญ่
อ่าตัวใหญ่ปะ หรอ
ไม่ใหญ่ตัวตัวประมาณเนี่ยเท่าแขนเนี่ย
ไม่รู้ไม่เคย หรอ
เขาก็จับมัดปุ๊บเดี๋ยวพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตลองลองไป search ดูในยูทูบ
มันแต่มันหน้าคล้ายๆตะกรวดใช่ไหม
ใช่
อ๋อเหรอเออ
ใช่แต่ไม่ลงน้ำ
ใช่น่าน่าจะเป็นตะกรวดแหละเพราะว่าคนคนไทยอาจจะเข้าใจผิดเจอตัวเหี้ยก็เรียกตะกรวด
ใช่ไหม อ๋อ
อ่าแต่จริงๆมัน
ที่เราเจอกันเยอะสุดตามคลองเนี่ยคือ
ตัวเหี้ย
อันนี้คือตัวเฮี้ย
ใช่ตัวเหี้ยเลย
อืม
ตัวเหี้ยแต่อันเนี้ยก็เป็น สายพันธุ์ย่อยของตัวเหี้ยบ้านเราเหมือนกันแต่ว่ามันไป
อ๋อ พี่โอ๊ตเวลาเฮี้ยทางนู้นเฮี้ยทางนู้น
มันมันไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์
อ่า
ตัวตัวเหี้ยตัวเนี้ย
อันนี้เฮี้ยฟิลิปปินส์
เหี้ยฟิลิปปินส์ใช่แล้วก็มันก็จะมีเอกลักษณ์ของมันก็คือยิ่งโตตัวมันจะยิ่งขาวไปเรื่อย
อ๋อ
ๆไม่ใช่
ไม่ใช่ สวาน่าอีกแบบหนึ่ง
อันนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียก white head monitor ตะกรวดหัวขาว
White Head Monitor พวกนี้ไม่ลงน้ำ
ลงน้ำครับ
เอาลงน้ำ
ลงน้ำก็จะเป็นกลุ่มเดียวกับตัวเหี้ยตัวตัวเหี้ย
ตัวเฮี้ย
<laughs> เป็นกลุ่มเดียวกับตัวเหี้ยบ้านเราเนี่ยแหละครับหางก็จะเป็นใบพายหน่อยหางมันจะแบนๆอ๋อรู้แล้วตัวแลนมันจะหางกลมๆผมเคยเห็นอยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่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 
แต่ตัวเหี้ยจะเป็นหางแบนๆ
ครับ
เอาไว้อย่างนี้ว่ายน้ำเออเข้าใจถูกกัน
ว่ายน้ำ อืม
ใช่ไหม
มอนิเตอร์ว่ายน้ำไหม
ว่ายดิก็เนี่ยที่ที่
ซาวาน่า ซาวาน่ามอนิเตอร์
ไม่ไม่ว่ายอันนั้นอยู่ที่อยู่อยู่ตามพื้น
อยู่ตามพื้น
สังเกตว่าหางจะสั้นๆเห็นปะหางสั้นๆแล้วก็กลมๆ
อ่า ครับ อันนี้พี่โอ๊ตเอาอะไรลงมาเมื่อกี้นี้แวบ
อันนี้เป็นลูกกิ้งก่าที่เพิ่งออกมาจากไข่
ๆเหรอ
ใช่อันนี้คือกล่องที่เราเอาไว้ฟักไง
อันนี้เพอร์ไลท์
เพอร์ไลท์ใช่
ไม่เหลือแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่เหลือแล้วเนี่ยยังมีเมือกเมือกอยู่เลยแสดงว่าเพิ่งออกไปเห็นไหม
เพิ่งออกวันนี้เลยใช่ไหม
อืมเพิ่งออกวันนี้ใช่
เฮ้ยมันทำไมมันอุ่นๆล่ะ
ก็ อยู่ในตู้ฟักมันจะคุมอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสามสิบ
อ๋อสามสิบ
สามสิบแล้วก็
สามสิบแล้วก็ชื้นด้วย
ชื้นด้วยแล้วยิ่งพอไข่ใกล้จะฟักเนี่ยความความร้อนมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะมันจะมีความร้อนจากตัวตัวลูกสัตว์เอง
อ๋อ
ในกล่องมันก็จะดูเนี่ยมันจะมีไอน้ำขึ้นเลย
มันจะคลายความชื้นด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะมีความชื้น
ดูแล้วอันนี้คือลูกอะไรพี่โอ๊ต
ลูกเอ่อไรโนอีกัวน่าที่เมื่อกี้เราไปดูตัวใหญ่กันใช่
ตัวใหญ่ๆอะเนาะ เอาลูกมันออกสิ้นปีเหรอ
ใช่ออกประมาณนี้ครับ
ออกประมาณนี้เพิ่งออกมาตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ใช่ออกมาก็วิ่งเลย
ออกมาก็วิ่งเลย
ลองจับดูได้
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตจับให้ดูหน่อย
<laughs>
ไม่ได้กลัวกัดและกลัวหลุด
ก็เลย
กลัวหลุด อุ้ยดูไข่ไข่ไข่เขาใบใหญ่นะ
ใช่
ผมจับไข่
เอาฟองสิอ่า
อันนี้พี่โอ๊ตต้องเจาะไข่หรือเขาออกเอง
ไม่ครับคือธรรมชาติของสัตว์เลื้อยคลานอ่ะเกิดมาแรกๆตรงเนี้ยเขาจะมีเหมือนเหมือนฟันเขาเรียกฟัน
อ่า
เอาไว้กรีดไข่เนี่ยคือเขาจะซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยสังเกตเนี่ย
อ๋อตุง
ใช่มันเหมือนเหมือนคัตเตอร์เลยกรีดออกมาเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงเลยเห็นไหม
ตุงตุง อ๋
นี่คือเขาก็ออกมาเองนะเราไม่ได้ไปฉีกเขานะ
เอาเขาออกมาเอง
ใช่ใช่ มันจะเป็น
คือถ้าธรรมชาติสมมติอันนี้คือนั่นเขาก็อย่างเงี้ย
ใช่อ่าใช่ใช่เหมือนเล็บค่อยๆขูดออกมาครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะหลุดออกมา
วันนี้ผมใช้แรงยังไม่นั่นเลยเนี่ย
อ่ามันคมมากเลยนะตอนตอนมันแรกเกิดอ่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆหายไปเอง
อ๋อ ตรงปาก
อ่าตรงตรงปลายปากเนี่ยครับมันจะเป็น
เขาก็ถูค่อยๆถูแล้วทีละหน่อย
คล้ายๆอ่าค่อยๆถูใส่ไปใส่มาเนี่ยครับ
แต่เปลือกเหนียวนะ
เหนียวเหนียว
นี่ขนาดนี้ยังยังยังไม่ทะลุเลยเนี่ย
ยิ่ง ใช่ใช่ไอ้กิ้งก่าพวกเนี้ยต้องแข็งแรงจริงๆถึงจะออกไข่ได้
ตัวไหนไม่แข็งแรงก็
ก็ตายอยู่ในไข่ใช่อืมก็เป็นการคัดของธรรมชาติไป
เรียบร้อยไป อันนี้สะดือหดหรือยังครับ
อันนี้น่าจะออกประมาณวันถึงสองวันแล้วครับมันถึงหดเข้าไป
เอาวันถึงสองวัน
ปกติเนี่ยเนี่ยเนี่ยออกใหม่ๆมันจะอ้วนอย่างนี้เลยครับ
อ๋อเนี่ย
มันยังมีไข่แดงที่เพิ่งใช้ไปหมด
ครับ
แต่จริงๆนี่คือนี่คือ
ก็ยังตุงอยู่ข้างในไหมในไข่แดง
อ่าตรงอยู่ข้างในก็คือยังไม่ต้องกินไปอีกประมาณสามวันอ่ะ
อีกสามวัน
ใช่แต่ว่าอันนี้คือสายสะดือหลุดไปแล้ว
ครับ
อันนี้คือที่ต่อกับไข่ต่อกับตัวตัวไข่แดง
ไข่แดง
อืมไข่แดง
อ๋อ
แต่พอเขาเกิดมาได้สักวันสองวันไข่ไอสายสะดือตรงนี้มันจะแห้งหายไปเอง
ครับ
เดี๋ยวมีตัวหนึ่งที่มันเพิ่งออกมาเนี่ยผมเอาให้ดูตัวนี้
ตัวใหญ่นะนี่ออกมาใหญ่อ้วนเคยแต่แบบอีกัวน่าตัวเล็กๆออกมากี้เลย
นี่อัน นี่เพิ่งออกเมื่อกี้เลยเพิ่งออกเมื่อกี้ออกมาครึ่ง นี่ อ๋อนี่ก็หดเข้าไปนิดหนึ่งแล้วนี่แต่ยังแต่ยังปิดไม่สนิท
หดเข้าไปแล้ว อ๋อ
ปิดไม่สนิทอ่ะพี่นนท์ถือตัวนี้ไว้เดี๋ยวผมเอาอีกตัวให้ดู
ครับ นี่น่ารักอ่ะ
นี่เลยพี่นนท์
ตัวได้แบบว่านิ่มๆเย็นๆนะฮะ อ๋อออกมานี่เขาไม่กัดเนาะอ๋อ
นี่ นี่ครับนี่สายสะดือเดี๋ยวสักพักจะค่อยๆฝ่อแล้วก็แห้งไป
สายสะดือ อันนี้ไม่ใช่ไข่แดง
อ่าไข่แดงไข่แดงอยู่ส่วนปลายนี้เนี่ยเหลือนิดเดียวแล้วเนี่ยเห็นไหม
คือเขาก็จะกินเข้าไปข้างในโอ้เนี่ย
ใช่ใช่
เชื่องแต่เด็กเลยนะครับผม ถ้าใครไม่รู้จักนะเห็นแถวบ้านจะคิดว่าเป็นจิ้งเหลนนะฮะเนี่ย โอ้เชื่องครับเชื่องเชื่องอาปาก สัญชาตญาณการป้องกันตัวเป็นธรรมดาครับคือถ้ากัดก็อาจจะไม่เจ็บแต่ถ้ากระชากก็ได้เลือด
อืม
ฟันเขาเป็นเลื่อยอย่างเงี้ย
ใช่
อืมเนี่ยออกมาใหม่ๆอ่ะเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อน ออกมาใหม่ๆก็เหมือนแบบคนกำลังงัวเงียเนาะเพิ่งตื่น เดินกันจนเหนื่อยครับผมเนาะก็
พอแล้ว
ขอบคุณพี่โอ๊ตนะครับผมที่เปิดให้เราได้มาเข้าฟาร์มตรงนี้จริงๆมันก็ยังมีกระจุกกระจิกอีกแต่ก็คือแบบว่าโอ้โหเยอะเยอะมาก
ครับ เอาไว้คราวหน้ามาใหม่
รอเขานะคือที่เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้พี่โอ๊ตก็ยังมีอะไรแปลกๆเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับใช่
อืมนั่นแหละเดี๋ยวเราต้องคอยดูตรงนั้นก็เดี๋ยวจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอฝาก Mini Zoo ไว้ด้วยพี่โอ๊ตมีอะไรจะพูด จะโปรโมทได้เลย
ก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบสัตว์แปลกๆนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูใน Facebook
ครับ
เพจนะครับ Mini Zoo Cafe หรือว่าเข้า ไลน์ Official Mini Zoo Cafe ได้ มีปัญหาสงสัยหรือว่าอยากเลี้ยงตัวไหนยังไม่ต้องซื้อก็ได้
อ๋อ ครับ
แค่สอบถามวิธีการเลี้ยงอะไรเบื้องต้นน่ะทักมาได้เลย
อ๋อเข้า
ยินดีให้คำปรึกษา
ไลน์กลุ่มก็มี
ไลน์กลุ่มก็มี ไลน์ Official ก็มี เพจก็มีแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใน description ด้านล่าง
ใช่หรือใครเดินจตุจักรอยากไปดูของจริงเลยก็ไปดูได้ที่หน้าร้านที่จตุจักรพลาซ่าโซนดีซอยแปด
โซนดีซอยแปดนะครับ
ใช่ร้านมินิซูคาเฟ่ครับ
อืมได้ได้ได้ก็ปรึกษากันก่อนได้ถามสอบถามได้
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าพวกนี้สำคัญคือไม่ใช่กำเงินแล้วไปซื้อเลยอย่างเงี้ยกลับมาเลี้ยงไม่เป็นเป็นภาระต่ออีกอืม
อ่า ใช่ก็ไม่ดีกับน้องตัวน้องด้วย
ใช่ครับ
เนาะ โอเคสำหรับนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับที่ดูมาถึง อี พี นี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวขอแอบแอบเดินดูอะไรแปลกๆของพี่ออสอีกนิดนึงเผื่อจะมีอะไรได้กลับบ้าน
เอาเลย เอาเลย
<laughs> โอเคสวัสดีครับแค่นี้ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ